ประสบการณ์ตัดและเจียง่าย ด้วยเครื่องเจียร KEYANG ดี จี หนึ่งศูนย์ศูนย์ บี เจ็ดห้าศูนย์ เอส ซี สี่ นิ้ว เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ คุณภาพเกาหลีที่ได้มาตรฐาน สวัสดีค่ะ แนะนำเครื่องมือช่าง ที่ท่านจำเป็นต้องมีไว้ใช้ในงานช่างของท่านค่ะ เครื่องเจียร KEYANG ดี จี หนึ่งศูนย์ศูนย์ บี เจ็ดห้าศูนย์ เอส ซี สี่ นิ้ว เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ เหมาะสำหรับช่างมืออาชีพที่ต้องการความสะดวกและปลอดภัยในการตัด ลับคม ขัดหรือเจียรงานต่างๆ ทั้งเหล็กโลหะไม้และพลาสติก มีคุณสมบัติที่น่าสนใจ เช่นกำลังไฟฟ้า เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ความเร็วรอบเครื่อง หนึ่งหมื่นสองพัน รอบต่อนาที และสวิตช์ข้างที่ให้ควบคุมง่าย ดังนั้น เครื่องเจียร KEYANG ดี จี หนึ่งศูนย์ศูนย์ บี เจ็ดห้าศูนย์ เอส ซี เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ทำให้งานตัดลับคมขัดและเจียรง่ายและสะดวก ใช้งานร่วมกับใบเจียรสำหรับเหล็ก โลหะ ไม้ หรือพลาสติก มาตรฐานคุณภาพจากประเทศเกาหลี รับประกัน หนึ่ง ปี ลบ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบต่อนาที น้ำหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ขนาด สองร้อยหกสิบหกคูณหนึ่งร้อยหนึ่งคูณเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ใช้สำหรับช่างมืออาชีพหรือผู้ที่มีประสบการณ์ ควรใส่อุปกรณ์ป้องกันและอ่านคู่มือเพื่อความปลอดภัย ห้ามดัดแปลง ใช้สารเคมีที่มีฤทธิ์กรดด่าง และจัดเก็บใกล้ความร้อน ปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ และดึงสายไฟให้หมดขณะใช้งาน คำแนะนำให้ศึกษาคู่มือการใช้งานและใส่อุปกรณ์ป้องกันเพื่อความปลอดภัยในขณะทำงานนะคะ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอขอบคุณค่ะ